สวัสดีครับ วันนี้โซวิวเนี่ยห้ามลงเล่นทะเลเลยนะเพราะหมึกเนี่ยนี่
แมงกะพรุนครับ
แมงกะพรุนเนี่ย อันตรายมากๆเลยครับ บอกว่ามันเนี่ยจะทำลายสิ่งโลกบนแวดล้อมของเรา นี่นะครับ มันตายแล้วเอามาจิ้ม
มีเยอะไหมครับวันนี้
ก็เยอะอยู่นะ
อืม
แต่จับที่หัวได้ ห้ามจับที่ลายหมึกของมัน
เพราะว่า
มันยังมีพิษอยู่แต่ถ้าว่าจับหัวมันเนี่ย ก็ไม่เป็นไรเลย
คันไหมครับ
นี่
เยอะไหมพาไปดูหน่อยได้ไหมโจโฉน้อย
ก็ไม่เป็นไร ก็ใช่นี่
มีเยอะมีหลายตัวไหมพาไปดูหน่อยครับ
แล้วก็เยอะอยู่นะ1 2 3 4 5 6 7
ไหนพาไปดูที่เดินนำไปเลย
เนี่ย1 2 3 4 5 6 7พ่อไปตรงโน้นนะ
อย่างเยอะเลยไปดูใกล้ๆทะเลหน่อยได้ไหม บังครับ พาไปดูใกล้ๆทะเลหน่อยได้ไหม
แต่ก็ดีนะ แต่ก็
อุ้ยนู่นไงนู่นน่ะมาดูเร็ว นี่ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่อยู่นะ แต่ก็จะประสบการณ์ของ
ช่วงนี้ลงเล่นน้ำทะเลได้ไหมครับโจโฉน้อย
ก็ไม่ได้อยู่ครับ เมื่อ
แมงกะพรุน
แมงกะพรุนเนี่ย มันจะลองมา
ลอยอยู่ในทะเลใช่ไหม
ใช่ เอาไม้จิ้มน้ำทะเลก็พอ
ได้เอาเท้าจุ่มได้ไหมครับ
ก็ไม่ได้นะครับ เอาก้อนหินโยนไปได้
โอเค วันนี้มีเจอปูเสฉวนบ้างยังครับ
ยังครับ